มังนะมัสสามิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ มาตาปิตุคุณังอหังวันทามิ ข้าพระเจ้ากราบวันทา บิดามารดาผู้มีพระคุณโดยความเคารพ คารุอุปชายาจริยคุณังอหังวันทามิ ข้าพระเจ้ากราบวันทา ครูอุปชาอาจารย์ผู้มีพระคุณโดยความเคารพ หันธรรมยังพุทธสะภควโตบุพภาคณมกาลังกะโลมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นั่งพับเพียบเปิดหนังสือไปหน้า ห้าสิบหก บทสวดพิเศษ หันธรรมยังปราภวสุตตปาทังพนามาเส สุวิชาโนภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ ทุวิชาโนปลาภโว ผู้รู้ชั่วเป็นผู้เสื่อม ธรรมกาโมภวังโหติ ผู้ใคร่ธรรมเป็นผู้เจริญธรรมเทสีปลาภโว ผู้เกียรติชังธรรมเป็นผู้เสื่อม อสันตัสสปิยาโหนติ นะสันเตกุรุเตปิยัง อสตังธัมมังโลเจติ ตังปราภวโตมุขัง เขานั้นทำความรักในอสัตบุรุษ ไม่ทำความรักในสัตบุรุษ เขาชอบใจทำของอสัตบุรุษ ข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อม นิทาสีรีสภาสีรี อนุทาตาจโยนโร อะระโสโกทปัญญาโน ตังปราภวโตมุขัง ผู้ใดเป็นผู้ชอบนอนหลับ ชอบพูดคุย ไม่ขยันเกียจค้านการงาน และเป็นคนมักโกรธ ข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อม โยมาตารังปิตารังวา ชินนกังขตโยพนัง ปะหุสันโตนะภรติ ตังปราภวโตมุขัง ผู้ใดมีความสามารถอยู่ ไม่เลี้ยงดูบิดามารดา ผู้ชราอันมีวัยหนุ่มผ่านไปแล้ว ข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อม โยธัมมนังสมนังวา อัญญังวาปิวนิพกัง มุสาวาเทนวันเจติ ตังปราภวโตมุขัง ผู้ใดหลอกลวงสมณพราหมณ์ หลอกแม้วณิพกคนขอทานอื่นใด ด้วยมุสาวาท ข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อม ปะหุตวิโตปุริโส สหิรัญโยสโภชโน เอโกพุชติสาธุนิ ตังปราภวโตมุขัง ผู้ใดมีทรัพย์มีเงิน มีของเหลือกินเหลือใช้ เขาบริโภคของที่ดีๆ นั้นแต่ผู้เดียว ข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อม ชาติทัตโทธนทัตโท โคตทัตโทจโยนโร สัญญาติงอติมันเยติ ตังปราภวโตมุขัง ผู้ใดหยิ่งเพราะชาติกำเนิด หยิ่งเพราะทรัพย์ หยิ่งเพราะโคตร แล้วดูหมิ่นซึ่งญาติของตน ข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อม อิทธิทุตโตสุราทุตโต อัคคทุตโตจโยนโร รัตถังรัตถังวินาเสติ ตังปราภวโตมุขัง ผู้ใดเป็นนักเลงหญิงนักเลงสุรา และนักเลงเล่นการพนัน เขาได้ทำลายทรัพย์ที่หาได้มา ให้พินาศชิบหายไป ข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อม เสหิทาเลหิอสันทุโท เวสิยาสุปทุสติ ทุสติปรทาเลสุ ตังปราภวโตมุขัง ผู้ใดไม่พอใจรักใคร่ในภรรยาตน กลับไปเที่ยวซุกซนกับหญิงแพทยา และลอบทำชู้กับภรรยาของผู้อื่น ข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อม อตีตโยพโนโปโส อาเนติติมภรุทธนิง ตัสสาอิสานะสุปติ ตังปราภวโตมุขัง ชายแก่ผู้มีวัยหนุ่มผ่านไปแล้ว ได้นำหญิงสาวน้อยมีฐานเท่าลูกมาพับมาเป็นภรรยา เขานอนไม่หลับเพราะความหึงหวงและห่วงอาลัยในหญิงนั้น ข้อนั้น แห่งความเสื่อม อิทธิงโสทิงวิกิรินิง ปุริสังวาปิตาทิสัง อิสริยัสมิงทเปติ ตังปราภวโตมุขังชายใดตั้งหญิงนักเลงใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายมาเป็นแม่เรือนหรือหญิงใดตั้งชายนักเลงใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายมาเป็นพ่อเรือนข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อม อัปปโภโคมหาตันโห ขติเยชายเตกุเล โสจรัชชังปัทยติ ตังปราภวโตมุขังผู้เกิดในตระกูลกษัตริย์มีโภคะน้อยแต่มีความอยากใหญ่ปรารถนาราชสมบัติข้อนั้นเป็นทางแห่งความเสื่อม เอเตปราภเวโลเก ปันทิโตสมเวขิยะ อริโยทัสสนสัมปันโนสโลเกภชเตสิวังผู้เป็นบัณฑิตสมบูรณ์ด้วยทัศนะอันประเสริฐได้เห็นเหตุแห่งความเสื่อมทั้งหลายเหล่านั้นชัดแล้วท่านย่อมเว้นสิ่งเหล่านี้เสียเมื่อเป็นเช่นนี้ท่านจึงพบและเสพแต่โลกซึ่งมีแต่ความเจริญฝ่ายเดียวอิติดังนี้แล เปิดไปหน้าต่อไปอุปกิเลสสิบหก อภิชาวิสมาโลโภความโลภเพ่งเล็งอยากได้ของเขาโทโส ความประทุษร้ายเขาโกโทความโกรธเคืองเขาอุปนาโห ความผูกเวรหมายมั่นกันมาโค ความลบหลู่ดูถูกเขาปาลาโซ ความยกตัวขึ้นเทียมเขาอิสาความลิษยาเขามัจฉริยังความตนีเหนียวแน่นกีดกันหวงข้าวหวงของและวิชาความรู้ที่อยู่อาศัยมายาความเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ากล สาเถยยังความโอ้อวดตัวให้ยิ่งกว่าคุณที่มีอยู่ธัมโพ ความแข็งกระด้างดื้อดึงเมื่อเขาสั่งสอนว่ากล่าวโดยธรรมโดยชอบสาลัมโพ ความปารถไม่ยอมตาม หาเหตุผลมาอ้างทุ่มเถียงต่างๆ เมื่อขณะเขาว่ากล่าวโดยธรรมโดยชอบ มาโน ความเย่อหยิ่งถือเราถือเขาถือตัวถือตน อติมาโน ความดูถูกล่วงเกินผู้อื่น มะโท ความเมาหลงในร่างกายที่ทรุดโทรมด้วยความชรามีอยู่ทุกวันทุกวัน มาสำคัญว่ายังหนุ่มยังสาวอยู่ประมาทไป และเมาหลงในร่างกายที่ป่วยไข้อยู่เป็นนิจ ต้องกินยาคือข้าวน้ำทุกเช้าค่ำ มาสำคัญว่าไม่มีโลกเป็นสุขสบายประมาทไป และเมาหลงในชีวิตที่เป็นของไม่เที่ยง พันดับไปดังประทีปจุดไว้ในที่แจ้งฉะนั้น มาสำคัญว่ายังไม่ตายประมาทไป ปมาโท ความเมามัวทั่วไป อารมณ์อันใดที่น่ารักก็ไปหลงรักอารมณ์นั้น อารมณ์อันใดที่น่าชังก็ไปหลงชิงชังโกรธต่ออารมณ์เหล่านั้น บรรจบเป็นอุปกิเลสเครื่องเศร้าหมองใจสิบหกข้อ จิตเศร้าหมองด้วยอุปกิเลสข้อใดข้อหนึ่งดังว่ามานี้แล้ว จิตนั้นล้วนเป็นบาปอกุศลหมดทั้งสิ้น เปิดย้อนกลับมาหน้า สี่สิบเก้า กรวดน้ำ หันธรรมยังอุทิศนาทิทานคถาโยพนามาเส อิมินาบุญญกรรมเมนะ ด้วยบุญนี้อุทิศให้ อุปชายาคุณุตตรา อุปชาผู้เลิศคุณ อาจริยูปกาลาจา และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน มาตาปิตาจยาตกา ทั้งพ่อแม่และปวงญาติ สุริโยจันทิมาราชา ศูนย์จันทร์และราชา คุณวันตานาราปิจา ผู้ทรงคุณหรือสูงชาติ พัมมมาลาจะอินทาจา พรหมมารและอินทราช โลกปาลาจะเทวตา ทั้งทวยเทพและโลกบาลยะโมมิตามนุสสาจา ยมราชมนุษย์มิตร มัจฉตาเวริกาปิจาผู้เป็นกลางผู้จ้องพานสัพเพสัตตาสุขีโหนตุขอให้เป็นสุขสารทุกท่วนหน้าอย่าทุกทนบุญญานิปกตานิเม บุญผองที่ข้าพระเจ้าทำจงช่วยอำนวยสุลผลสุขังจะทิวิทังเทนตุให้สุขสามอย่างล้นขิปปังปาเปทะโบมะตังให้บรรลุถึงนิพพานพันอิมินาบุญญกรรมเมนะด้วยบุญนี้ที่เราทำอิมินาอุทิเสนะจะและอุทิศให้ปวงสัตว์ ขิปปาหังสุลเพเจวะ เราพันได้ซึ่งการตัด ตันหุปาทานะเชทนังตัวตัณหาอุปาทานเยสันตาเนหินาธัมมาสิ่งชั่วในดวงใจ ยาวนิพพานโตมะมังกว่าเราจะถึงนิพพานนัสสันตุสัพพทาเยวะมาลายสิ้นจากสันดานยัตถชาโตภเวภเว ทุกทุกภพที่เราเกิดอุชุจิตตังสติปัญญามีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐสันเลโควิริยัมหินาพร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหายมาลาลพันตุโนกาสังโอกาสอย่าพึงมีแก่หมู่มารสิ้นทั้งหลายกาตุนจะวิริเยสุเม เป็นช่องปทุสลายทำลายล้างความเพียรจมพุทธาธิปวโลนาโท พระพุทธเจ้าผู้บวรนาถธัมโมนาโทวรุตตโมพระธรรมเป็นที่พึ่งอันอุดมนาโถปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตโลมะมังพระปัจเจกพุทธสมทบพระสงฆ์เป็นที่พึ่งพยองเตโสตมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพนั้นมาโลกาสังรพันตุมาขอหมู่มารอย่าได้ช่องทัสบุญญานุภาเวนะด้วยเดชบุญทั้งสิบป้องมาโลกาสังรพันตุมาอย่าเปิดโอกาสแก่มารเทิน เปิดข้ามไปที่หน้าห้าสิบห้ากรรมฐาน หันธรรมยังกรรมฐานังกโรมาเซ ข้าพระเจ้าจะเจริญพระกรรมฐานภาวนา บูชาคุณพระรัตนตรัยอุดม สร้างสมทัศบารมีธรรม บำเพ็ญอิทธิบาททั้งสี่ บ่มอินทรีย์ให้แก่โดยการ สังหารนิวรณ์ห้าให้หาย สืบสายวิตกวิจารปิติ สิริรวมสุขเอกคตา ต่อมาให้ถึงฌานสี่ พร้อมด้วยวสีทั้งห้า เจริญมรรคาพระอริยสมังคี ล้างธุลีกิเลสให้สูญ ตัดมูลอาสวะอนุสัย ห่างไกลสังโยชน์ทั้งปวง ล่วงถึงประโยชน์ยิ่งใหญ่ ขอคุณพระรัตนตรัย คุณไทยธิราชเทวา คุณมารดาบิดาครูอาจารย์ คุณความดีทุกๆประการ จงมาเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้า บรรเทาทุกข์ร้อนให้เหงือดหาย ทำลายมารห้าให้พินาศ ปราศจากพยันตรายนิรันดร์ เกษมสันประสบสิ่งเสมอใจ สมดังมุ่งหมายนาการปัดนี้เถิด
เอา เตรียมยืน ยืนสมาธิ ยืนให้เท้าห่างคืบหนึ่ง ยืน ปักหลัก ให้มั่นคง ยืนให้สบาย ยืน หลับตา ยืนให้เท้าห่างๆหน่อยจะได้ไม่ไม่เอียง แล้วก็หลับตา หลับตานึกถึงตัวเองยืนเป็นองค์พระ พระยืน ตอนนี้เราปั้นพระยืนเสร็จแล้วตัวเราเป็นพระยืน พระก็หน้าตาเหมือนเรานะ พระยืน ทำความรู้สึกไว้ที่ฝ่าเท้า หลับตานึกเห็นฝ่าเท้าตัวเอง หลับตาเอาจิตไปไว้ที่ฝ่าเท้าตัวเอง สองฝ่าเท้า รวมกันเป็นหนึ่งเดียว กำหนดเวทนาสุขทุกข์เฉยอยู่ที่ฝ่าเท้าสุขก็อยู่ที่ฝ่าเท้าทุกข์ก็อยู่ที่ฝ่าเท้าเฉยก็อยู่ที่ฝ่าเท้า กำหนดภาพ รู้สึกอยู่ที่ฝ่าเท้าตัวเอง อย่าเงยหน้า อย่าก้มหน้า เงยจิตจะลอย ก้มจิตจะไปสู่อดีต ก็ตรงๆคือจิตเป็นกลาง ยืนกำหนดรู้ตั้งแต่เบื้องบนคือปลายผม ปลายเบื้องบนคือปลายผมรอบศีรษะตัวเองจำศีรษะตัวเองรอบเส้นผม พิจารณาเส้นผมศีรษะของเราเรื่อยไป ไปตามท้ายทอย พิจารณาเรื่อยไปตามท้ายทอย พิจารณาเส้นผมเรื่อยไปตามท้ายทอยไปตามกระดูกสันหลังเป็นคอข้อไป สำรวจกระดูกตัวเองมีกี่ข้อ พิจารณาเป็นข้อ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 กำหนดไปในโครงกระดูกเป็นข้อข้อไป แล้วก็เรื่อยไปถึงก้นกบ ไปถึงก้นกบ เรื่อยไปตามกระดูกสันหลังไปบั้นเอวก้นกบไปโคนขาหัวเข่าพิจารณาเรื่อยไป ใช้สติพิจารณาเรื่อยไปถึงน่อง ข้อเท้า ปลายเท้าเล็บเท้าทุกเล็บ พิจารณาทุกขั้นตอนในการเดินการยืนพิจารณาเรื่อยไปปลายเท้าแล้วก็วนมาที่เล็บ เล็บทุกเล็บแล้วก็วนขึ้นมาข้อเท้า หน้าแข้งหัวเข่า โคนขาลำตัวกลางทรวงอกขึ้นมาที่ใบหน้าเรา มาทีละ step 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 ไปขึ้นมาเรื่อยๆ พิจารณามาถึงใบหน้าเรามีตา มีคิ้ว มีหู มีจมูก มีปาก มีคาง มีคอ มีหัวไหล่ มีลำตัว มีอาการสามสิบสองรู้ตัวทั่วพร้อมสัมปชัญญะตรงนี้ น้อมเห็นรูปตัวเองยืนอยู่ ลักษณะพระยืน มีสติรู้ว่าพระยืน รูปยืนอย่างไรก็รู้ตัวเองยืนอย่างนั้น ไม่ส่งใจไปคิดไกลตัวเอง หรืออดีตก็ทิ้งไป เก่าไปแล้ว อนาคตใหม่ยังเอื้อมไม่ถึง ก็นึกปัจจุบันว่าขณะนี้เรากำลังยืนอยู่ น้อมเห็นรูปพระยืน องค์พระยืนระลึกสติระลึกรู้ตั้งแต่ปลายผมไปถึงปลายเท้า กับความรู้สึกที่การยืน ว่าเรายืนอย่างไร ยืนนี่เป็นกรรมฐานที่ยากที่สุดในบรรดากรรมฐานทั้งหมด ยืนเป็นกรรมฐานที่สงบเร็ว แต่มีเวทนามาก แต่ถ้าใครข้ามเวทนาได้จิตจะเป็นสมาธิได้เร็ว ว่ายืน